สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกับเพลงไข่ค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเต้นกันเลยค่ะ
กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ หน่วย ข้าว
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูต้อยจะพาเด็กๆไปออกกำลังกายกันเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักทีมงานของคุณครูต้อยกันก่อนนะคะ ก็จะมีคุณครูโอ๊ต ครูอึ่ง ครูกุหลาบ ครูอิฟ คุณครูนิสัน และคุณครูแพรวาค่ะ เมื่อเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปเต้นออกกำลังกายกันเลย
ก่อนอื่นเรามาเคลื่อนไหวพื้นฐาน 3 จังหวะ โดยมีอุปกรณ์คือแทมโบลีนค่ะ จังหวะแรก จังหวะช้า จังหวะที่ 2 จังหวะเร็ว จังหวะที่ 3 คุณครูจะเคาะ2ครั้งให้เด็กๆหยุดค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเคลื่อนไหวตามจังหวะกันเลยนะคะ เดินช้าๆนะคะเด็กๆ วิ่งเลยค่ะ วิ่งเลย หยุดค่ะ หยุดค่ะ
เพลง เข้าครัว
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณแม่เข้าครัว สุขใจได้ช่วยคุณแม่ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหน ใครๆเขาก็ทำได้ ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ในถ้วยใช้ส้อมตีด้วยสัก20 ที เสร็จแล้วเทลงกระทะใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปก็พลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่เจียวน่ากินน่ากิน
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณพ่อเข้าครัว สุขใจได้ช่วยคุณพ่อ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหน ใครๆเขาก็ทำได้ ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปพลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่ดาวน่ากินน่ากิน
เด็กๆ คะ เมื่อเด็กๆ เต้นเพลงข้าวครัวเสร็จแล้ว เด็กๆ อย่าลืมรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว และดื่มนมด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากเต้นกันเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาเต้นด้วยกันนะคะ แล้วอย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ